สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากฮ่องกงมาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า คืนปล่อยผี เรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ล้มละลายจากธุรกิจส่วนตัว นั่นจึงทำให้เขาได้กลับมาที่บ้าน เพื่อสานต่อกิจการครอบครัวของเขา แต่การกลับมาในครั้งนี้ ก็ดันตรงกับเทศกาลวันสารทจีน เรื่องราวความสยองจึงได้เกิดขึ้นมากมาย แถมเขายังได้พบกับความลับอันดำมืดที่ถูกปิดซ่อนเอาไว้หลายปี ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาในช่วงเทศกาลวันสารทจีน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เดือนแห่งการปล่อยผีนั่นเองครับ พวกเขามีความเชื่อกันว่า ในช่วงเดือน7นี้ คนที่ตายไปแล้ว จะสามารถกลับมายังโลกมนุษย์ เพื่อรับเอาเครื่องเซ่นที่ลูกหลานได้ทำไปให้ และในช่วงนี้ก็จะมีมหรสพจัดขึ้นทุกๆคืน โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแสดงงิ้ว สิ่งที่คนจีนชอบดู ตัดฉากมาที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เขาได้มีชื่อว่าทรงหัว ซึ่งเขาคือนักธุรกิจที่ล้มละลาย ตอนนี้เขาก็ได้กลับมาที่บ้านเพื่อพักผ่อน และก็ได้ช่วยพ่อของเขาดูแลการแสดงงิ้ว แต่ผมต้องขอบอกก่อนนะครับทรงหัวเขาได้มีน้องต่างแม่อยู่หนึ่งคน ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ค่อยถูกชะตากันสักเท่าไหร่ เพราะทุกครั้งที่จริงๆเจอหน้าทรงหัว เธอจะชอบทำท่าทีเป็นหนหวย และในขณะที่ทรงหัวได้ออกไปเดินเล่น จู่ๆเขาก็บังเอิญไปเตะเข้ากับเครื่องเซ่นที่มันถูกตั้งอยู่บนพื้น แต่ขณะเดียวกันทรงหัวก็ได้รับสายจากแฟนสาวของเขา และเธอก็ได้ถามนะครับ ว่าทรงหัวจะกลับไปหาเธออีกหรือเปล่า แต่เขายังไม่ทันจะตอบ จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งได้หักหลบอะไรบางอย่าง พุ่งเข้ามาทางที่เขายืนอยู่ แต่โชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ คนขับรถก็ได้ลงมาถามนะครับ ว่าคุณเห็นเด็กสองคนเมื่อกี้หรือเปล่าทรงหัวก็งง ว่าผู้ชายคนนี้เขาพูดถึงอะไร ต่อมาหัวหน้าโจชายผู้เป็นพ่อ เขาก็ได้บ่นให้จริงๆ ว่าทำไมเธอไม่สนใจการแสดงงิ้วเลย เธอเอาแต่ออกไปเที่ยว และก็กลับมาในตอนเช้าทุกวัน ในขณะเดียวกัน หัวหน้าโจก็มีอาการแน่นหน้าอก เหมือนเขาจะหายใจไม่ออก นั่นจึงทำให้ทุกคนรีบส่งเขาไปที่โรงพยาบาลทันที แต่คุณหมอก็ได้บอกนะครับ ว่าอาการของหัวหน้าโจค่อนข้างน่าเป็นห่วง คุณหมอจึงได้สั่งให้เขานอนรักษาตัวจนกว่าจะหายดี ตอนนี้ทางด้านโรงงิ้วก็ไม่มีคนควบคุม สื่อยินนักแสดงสาวตัวเอก เธอจึงได้บอกกับทรงหัว ว่าจะให้เขาเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมชั่วคราว แต่ทางด้านทรงหัว เขาก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับ สื่อยินจึงได้พาเขาไปดูสถานที่ต่างๆ ที่ใช้ในการแสดง และเธอก็บอกอีกว่า ช่วงเดือน7นี้การแสดงงิ้วเป็นหนึ่งในการแสดงที่คนจีนชอบดูแต่ถ้าคุณเห็นเก้าอี้แถวหน้ายังว่างอยู่คุณห้ามเข้าไปนั่งโดยเด็ดขาดเพราะเก้าอี้พวกนั้นมันถูกจัดเอาไว้ให้คนที่ตายไปแล้วมานั่งดูจากนั้นพวกเขาสองคนก็ได้ไปดื่มที่บาร์แห่งหนึ่งซึ่งพวกเขาก็ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยในเรื่องต่างๆจนทรงหัวได้เล่าถึงธุรกิจที่เขาล้มเหลวให้กับซือยินฟังและดูเหมือนว่าพวกเขาจะแอบปิ๊งรักกันแน่นอนครับพอพวกเขาได้กลับมาถึงบ้านทรงหัวกับซือยินก็ได้มาลวยลายกันอยู่ในห้องวันต่อมาซือยินจึงได้บอกกับทุกคนว่าทรงหัวจะเข้ามาควบคุมการแสดงต่อจากพ่อของเขาพอทุกคนได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็ไม่อยากจะยอมรับทรงหัวสักเท่าไหร่ก็เพราะทรงหัวไม่มีความรู้ด้านนี้เลยต่อมาทุกคนก็ได้มาชมการแสดงเรื่องเสือขาวกับนายพรานหน้าดำแต่ลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าพวกเขาทุกคนได้หันหลังให้กับเวทีและที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะมันคือพิธีกรรมบางอย่างที่จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาใกล้พวกเขาและในวันนั้นจริงๆก็ได้ชวนทรงหัวไปเยี่ยมพ่อด้วยกันที่โรงพยาบาลแต่พ่อของเขาก็ได้ถามนะครับว่าเป็นยังไงบ้างการซ้อมแสดงงิ้วของพวกเราแต่เหมือนเขาจะรู้ว่ามันคงจะไปไม่ได้สวยสักเท่าไหร่ก็เพราะสีหน้าของทรงหัวได้ดูเป็นกังวลนั่นจึงทำให้พ่อของเขาได้บอกว่าให้อดทนไปก่อนพวกเขายังไม่ยอมรับนายสินะนายต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่านายสามารถดูแลแทนฉันได้ในขณะเดียวกันซือยินก็ได้มาที่โรงพยาบาลพอดีและพ่อจึงได้ฝากให้ซือยินดูแลเรื่องต่างๆช่วยส่งหัวด้วยเธอก็ได้รับปากนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงแต่จู่ๆจริงๆก็ได้เดินเข้ามาบอกกับพ่อว่าเธออยากจะเรียนการแสดงจากซือยินพอพ่อของเธอได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่ามันไม่ง่ายสำหรับใครที่จะมาเรียนก็ได้แต่ทางด้านซือยินก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าสนใจจริงๆเธอจะยอมสอนให้แน่นอนครับซือยินก็ไม่รอช้าเธอได้ลงมือสอนการแสดงให้กับจริงๆทันทีและทางด้านทรงหัวเขาก็ได้เริ่มเข้าไปเรียนรู้เรื่องต่างๆจากผู้มีประสบการณ์แต่มันก็น่าประหลาดใจเพราะกลางดึกในคืนวันนั้นทรงหัวเขาได้ยินเสียงเหมือนมีใครบางคนกำลังซ้อมการแสดงอยู่นั่นจึงทำให้เขาได้เดินออกไปดูปรากฏว่าเป็นผู้หญิงชุดขาวสองคนที่กำลังซ้อมการแสดงอยู่ในความมืดวันต่อมาทรงหัวก็ได้พบกับเหตุการณ์แปลกๆอีกครั้งเพราะเขาเห็นว่าได้มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่ตรงกระจกแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ได้มีหน้าตาที่น่ากลัวนะครับและในขณะเดียวกันหลอดไฟก็ได้หล่นลงมาเกือบโดนหัวของเขาแต่พอเขางวกไปดูผู้หญิงคนนั้นเขาก็พบว่าเธอได้หายไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้และในขณะที่เขากำลังเดินอยู่ในซอยจู่ๆเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอมีลักษณะท่าเดินแปลกๆเนื่องจากเธอได้เดินถอยหลังแต่ถ้ามองดูดีๆมันไม่ใช่แบบที่เราได้เห็นนะครับก็เพราะผู้หญิงคนนั้นเธอกำลังเดินไปข้างหน้าแต่คอของเธอได้หมุนกลับมาที่ข้างหลังนั่นเองพอทรงหัวได้เห็นแบบนั้นเขาก็รีบหยุดเดินทันทีใช่แล้วครับผู้หญิงคนนี้เธอคือผีนั่นเองเธอได้ถูกรถชนตายอยู่ในซอยนี้และนี่ก็คือเดือน7เธอจึงสามารถกลับมาปรากฏตัวในโลกมนุษย์ได้ตอนนี้ทรงหัวก็เชื่อสนิทใจ ว่าเดือนเจ็ดที่เขาล่ำลือมันได้เฮี้ยนจนขนดักลุกซะจริงๆแต่ก็ยังมีสิ่งที่หลอนไปกว่านั้นในขณะที่ทรงหัวกำลังนอนหลับอยู่จู่ๆเขาก็เกิดสำลักควันเนื่องจากมีใครบางคนได้เอาธูปและกระดาษกงเต็กมาจุดในห้องนอนของเขาแถมยังมีเครื่องเซ่นต่างๆอยู่อีกด้วยเหตุการณ์นี้ก็ได้ทำให้ทรงหัวเกิดความโมโหมากๆเขาจึงได้เรียกให้ทุกคนเข้ามาพบในห้องและเขาก็ได้ถามนะครับว่านี่ใครเป็นคนทำและเขายังบอกอีกว่าถ้าไม่ชอบเขาขนาดนั้นก็ให้เดินเข้ามาพูดต่อหน้าเลยก็ได้แต่ทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครได้ทำจากนั้นทรงหัวก็ได้คุยกับซือยินว่าตอนนี้มันได้มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นมากมายและเขาก็ได้ถามกับเธออีกว่าในวันที่เราไปดื่มด้วยกันคุณจำอะไรได้บ้างไหมแต่ดูเหมือนว่าซือยินจะจำอะไรไม่ได้เลยนะครับเธอบอกว่าวันนั้นเธอเมามาพอพูดจบเธอก็จะก้มไปหยิบเอาถังเผากงเต็กแต่จู่ๆก็มีอะไรบางอย่างได้กระแทกเข้าที่หน้าของเธอและเธอก็ถูกวิญญาณเข้าสิงร่างเป็นที่เรียบร้อยส่งหัวก็เห็นท่าว่าจะไม่ดีเขาจึงรีบออกไปตามให้ทุกคนมาช่วยแต่พอทุกคนมาถึงอาการของซือยินกลับหายเป็นปกติตอนนี้ส่งหัวก็เริ่มจะไม่ไว้ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเขาจึงได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ทั่วๆบ้านแต่ยังไม่ทันจะข้ามคืนเขาก็พบว่าที่หัวเข่าของเขามันได้มีรอยฟกช้ำเกิดขึ้นและเขาก็ไม่สามารถเดินได้เป็นปกตินั่นจึงทำให้ทรงหัวพยายามมาเปิดดูคลิปย้อนหลังและเขาก็ต้องอึ้งกับสิ่งที่ได้เห็นเพราะเขาพบว่าเขาเดินละเมอออกมาข้างนอกและเขาก็ได้กระโดดลงไปที่ข้างล่างแต่สิ่งที่แปลกใจไปมากกว่านั้นเพราะจู่ๆมันได้มีผู้หญิงปริศนาได้มาปรากฏตัวอยู่ในคลิปแต่ที่แน่ๆเธอไม่ใช่คนนะครับเพราะตอนที่เธอโผล่ขึ้นมาหน้ากล้องขาของเธอได้ลอยอยู่บนพื้นพอทรงหัวได้เห็นแบบนั้นเขาก็รู้แล้วว่าได้มีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามมาเล่นงานเขาและที่ในห้องตอนนี้ก็ยังมีเสียงแปลกๆได้เกิดขึ้นหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่ามีผีหน้าขาวตนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างหลังของเขาแต่พอทรงหัวได้หันกลับไปดูเขาก็ไม่เจออะไร ต่อมาหลังจากที่ทรงหัวได้ทำแผลเสร็จจู่ๆเขาก็พบว่าเครื่องเซ่นที่อยู่ข้างหลังของเขามันได้กระจัดกระจายไปเองทรงหัวจึงรีบขึ้นมาดูกล้องวงจรปิดอีกรอบอยู่ดีๆเครื่องเซ่นพวกนั้นมันได้ถูกอะไรบางอย่างเข้ามาทำลายและในขณะเดียวกันซือยินก็ได้เข้ามาจับที่ไหล่ของเขาและดูเหมือนว่าเธอจะไม่เป็นตัวของตัวเองเธอพยายามจะเล้าโลมให้ทรงหัวเกิดอารมณ์แต่จู่ๆเธอก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเธอพยายามจะเอามีดขึ้นมาฆ่าทรงหัวแต่ทรงหัวก็สามารถป้องกันตัวเอาไว้ทันและเขาก็ได้ผลักเธอจนล้มปากหงังลงที่พื้นทรงหัวก็เห็นนะครับว่าซือยินกำลังโดนอะไรบางอย่างเข้าสิงร่างในตอนนี้เธอได้ชักงักปิ้นไปปิ้นมาแถมยังลอยขึ้นไปบนอากาศอีกด้วยแต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นซือยินเธอจะมีสติอยู่นิดนึงนะครับเธอพยายามบอกให้ทรงหัวรีบหนีไป วันต่อมาส่งหัวก็ได้ไปบอกกับหัวหน้าทีมงาน ว่าเขาอยากจะเลื่อนการแสดงงิ้วออกไปก่อน เพราะเขารู้สึกว่าใกล้จะถึงวันแสดงทีไร ก็ยิ่งมีเหตุการณ์แปลกๆได้เกิดขึ้นมากมาย แต่ทางด้านหัวหน้าทีมงานก็บอกนะครับ ว่าเราไม่สามารถเลื่อนวันแสดงออกไปได้ เพราะตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะเสร็จเรียบร้อย แต่จู่ๆก็มีตาแก่คนหนึ่ง เขาได้พูดขึ้นมาว่า ในช่วงเดือน7มันมักจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็อย่านิ่งนอนใจ เพราะในช่วงนี้ผีดีกับผีร้าย พวกมันสามารถกลับมายังโลกมนุษย์ได้พร้อมกัน และตาแก่ก็ได้เล่าอะไรบางอย่างต่ออีกนะครับ เขาก็บอกว่าเมื่อ 40 ปีก่อนที่โรงงิ้วแห่งนี้ได้เคยเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้จนทำให้ผู้คนล้มตายกันเกือบหมด พอพวกเขาได้ยินแบบนั้น พวกเขาจึงคิดว่าเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้น มันอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็น และในวันเดียวกัน หัวหน้าโจก็เห็นว่ามีเงาประหลาดมากมาย ได้มายืนล้อมเตียงของเขาเอาไว้ หัวหน้าโจก็บอกนะครับ ว่าถ้าถึงเวลาแล้ว ก็มารับตัวของเขาไปได้เลย ตัดฉากกลับมาที่บ้าน ตอนนี้ไฟฟ้าในบ้านก็ดับเฉยเลย นั่นจึงทำให้ทรงหัว พยายามจะเดินเข้าไปเช็คดู แต่จู่ๆเขาก็ได้พบกับผีชุดขาวสองตัว ที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศ และทรงหัวก็ได้เห็นว่าหนึ่งในนั้นมันคือจริงๆ น้องสาวของเขาที่โดนผีสิงอยู่ ในขณะเดียวกันทรงหัวก็ถูกอะไรบางอย่างเข้ามาเล่นงาน มันได้จับขาของเขาลากไปจนทั่วห้อง แต่ตอนนี้หัวหน้าโจก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ และเขาก็รีบไปหยิบเอาเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะมาไล่ผี หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า ในตอนนั้นทุกคนกำลังโดนผีเข้าสิง แต่มันก็ต้องยอมสยบเมื่อเจอกับเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่หัวหน้าโจกำลังถืออยู่ พอทุกคนมีสติ พวกเขาจึงได้มารวมตัวกัน แต่จู่ๆเครื่องรางอันนั้น กลับถูกอะไรบางอย่างทำลายจนระเบิด และแน่นอนครับ เมื่อเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกทำลาย ผีร้ายมันจึงสามารถเข้ามาสิงร่างพวกเขาได้อีกรอบ และมันก็ได้ฆ่าทุกคนจนเกือบหมด เหลือรอดแค่เพียงทรงหัวกับพ่อของเขาที่อยู่ด้วยกันสองคน และในขณะนั้นพ่อของเขาก็ได้ไปฆ่าที่ตัวผีร้าย จนทำให้ทุกอย่างสงบลง แต่มันก็ไม่เป็นไปตามสิ่งที่คิดนะครับ เมื่ออยู่ดีๆพ่อของเขาถูกอะไรบางอย่างเข้าสิงร่าง และมันก็พยายามจะทำร้ายทรงหัว แต่ดูเหมือนว่าทรงหัวจะรู้นะครับ ว่าผีร้ายตัวนี้เป็นใคร ทรงหัวจึงได้บอกให้ผีร้ายออกไปจากร่างพ่อของเขา และให้เข้ามาสิงที่ร่างของเขาแทน แน่นอนครับทรงหัวก็ได้ถูกผีร้ายเข้าสิงร่างเป็นที่เรียบร้อย และฉากนี้หนังก็ได้เผยความจริงให้เรารู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันได้เชื่อมโยงกับเรื่องราวในอดีต หนังก็ทำให้เห็นนะครับ ว่าเมื่อ 40 ปีก่อน แม่ของทรงหัว เธอเป็นตัวเอกอยู่ในโรงงิ้วแห่งนี้ แต่จู่ๆเธอก็ถูกสั่งพักงาน โดยหัวหน้าโจนั่นเองครับ และหัวหน้าโจก็ได้แต่งตั้งให้หญิงสาวคนหนึ่ง ขึ้นมาเป็นตัวเอกแทน แต่ก็เพราะที่เป็นแบบนี้ได้ เนื่องจากหญิงสาวคนนั้น ยอมเอาตัวเข้าแลกกับเขานะครับ และแน่นอน เมื่อแม่ของพระเอกได้รู้ความจริง เธอจึงวางแผนที่จะจัดการกับหญิงสาวคนนั้น เธอได้เอาน้ำกรดสาดไปที่หน้าของหญิงสาว แถมเธอยังได้เผาโรงงิ้วอีกด้วย และเหตุการณ์นี้ก็ได้ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่ผ่านไปไม่นาน แม่ของพระเอกก็ถูกผีหญิงสาวตามมาฆ่าจนตาย ตอนนี้ทรงหัวก็ไม่อยากให้ผีตัวนั้น เข้าไปทำร้ายพ่อของเขาอีกคน เขาจึงได้ตัดสินใจ ที่จะจบเรื่องราวบ้าบอพวกนี้ลง ทรงหัวก็ได้คว้าเอาเศษเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์แทงเข้าไปที่หน้าอกของตัวเอง จนทำให้เขาได้เสียชีวิตทันที และเมื่อทุกอย่างได้จบลง หัวหน้าโจพ่อของเขาก็สำนึกผิด ที่เขาเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด เขาจึงได้แต่งตัวแสดงงิ้ว เพื่อที่จะให้วิญญาณของทุกคนได้ดู และก่อนที่หนังจะจบ เหมือนหนังอยากจะบอกเป็นนัยยะ ว่าเดือน7บางทีผีก็ไม่อยากจะเอาส่วนบุญ แต่พวกเขาอยากจะกลับมาทวงแค้น ในสิ่งที่พวกเขาได้โดนกระทำหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก แต่ความสยองของหนังไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ ส่วนมากเรื่องราวจะทำให้คนดูตระหนักถึง การกลับมาของดวงวิญญาณในช่วงเดือน7เพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง และผมก็ยังยืนยันคำเดิม ว่าตำนานความเชื่อ ยังคงจะตามหลอกหลอนพวกเราตลอดไป เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ